ท่านชวนหลีกภัยได้มากราบสักการะหลวงปู่ทวดพระท่านคล้ายณสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ขอบารมีของหลวงปู่ทวดพระท่านคล้ายจงเมตตาโปรดอภิบาลประทานพรให้ท่านชวนหลีกภัยและคณะทุกท่านที่มาในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการด้วยเถิด สาธุสาธุครับ
ไปเที่ยวเข้ามาตรงนั้น ไม่ปลื้มไม่ปลื้มไม่ปลื้มนะ แปดสิบกันนะครับ แปดสิบ เขาได้เวลา
ใช้เสียงจริงก่อนนะใช้เสียงจริงก่อนนะใช้เสียงจริงก่อน
วัดด้วยกันทันครับ ครับได้ครับ ก็เล่นจุฬาครับ
คงจะได้พบกับ ปลาหมกครับปลาหมก ลานปลาหมก จากปัทลุง นี่ก็ปีนี้ก็ปลาหมกนี่ก็แก่กู้แล้วครับ
ครับผมวันนี้นะ
ทานไปวานโลพอตอนพอ
โอ้
พอเสียแล้ว
ได้ทานไปทานวานอยู่ท้ายอะไรอยู่บนอยู่ท้ายข้าวแกง
ครับผม
ทานวานตอนพอเสีย
นี่ นี่โรโรบาทยังย้อยไปนะ
ใช่ทานวาน
ครับผมครับครับ
ปีซ่าไปจาก
นี่เรา
ทาน
เคย
ไม่ทานเฉาก๊วยน่ะ
เบลกับเบลแบบพ่อครับ
ไม่ไม่ทานตอนเย็นเหรอ
ครับเดี๋ยวต้องคุณ
ทาน
หน่อย ลูกสาวเออเออ
รุ่นที่สี่แล้วครับนี่
เขาย่ำ
เรียนรุ่นรุ่นที่สามรุ่นที่สี่แล้ว
อ๋อ
รุ่นที่สี่แล้ว
เก่งโอ้นั่น น้องสวัสดี
ชาลีสุพรรณ
อืม
สุพรรณครับ
มาเที่ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดี มาเที่ยวเว้ย
ค่ะมาเที่ยวค่ะ ไปดี
สวัสดีครับ สวัสดีแล้ว
สวัสดีค่ะ
เป็นบายดีเออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ บ้านอยู่ไหนเนี่ย
ค่ะอยู่สีชนค่ะคนคอนค่ะ
อ๋อชุมพรเนี่ย
คนคอนค่ะ
อ๋อคนนครครับ
ค่ะก็คนสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ให้
กดจัด
มาจากพัทลุงค่ะ
โอ้คน
ที่งานจักรประจำที่รัง
โอ้ง่ายกินยักษ์ ง่ายกินยักษ์สวัสดีครับ หนู เพชรบุรี อ๋อ ปลาทู หนูปลาทูคอหัก
ปลาทูต้มเค็ม
อ๋อนี่ปลาปลาเลยน้องปลาเลย
เป็นปลาทูสดมหาชัยเอามาต้มเค็มหวานนะคะ
อันนี้ปลาอะไร
ปลาตะเพียนค่ะเป็นปลาตะเพียนไข่ค่ะ
ตะเพียนอ๋อตะเพียนไข่
เลยหัวเพียนก้าง
ตะเพียนไข่
ทานได้ทั้งตัวเลยค่ะ
ตะเพียนไข่
เชิญเชิญเชิญ นี่เจ้าดังที่สุดของนครเนี่ยเจ้านี้
ยังไม่มาเด็กกำลังมาครับกำลังมา
ปีที่แล้วที่ประกวดหาขนมพื้นเมืองนี่ก็ชนะเลิศครับ
นุ่มไหมเนาะเรียกก็เรียกนุ่มไหม
อันนี้อันนี้คือนุ่มดวงค่ะ
นุ่มดวงอ๋อ
ข้างหลังคือว่านุ่ม
ครับ
นุ่มมันนุ่มนึ่งนากีมันค่ะ
อ๋อนุ่มนากีมัน
กลางวันนี้ไปทำงานเทศบาลครับ
อ๋อ
เป็นปลัดเทศบาลแล้ว พอกลางคืนนี้มาช่วยแม่ค่ายนุ่ม
ขอบคุณค่ะฝากร้านเล็กๆด้วยนะคะ
ต่อไปไงหลังรอดรอ
ขอบคุณน้องขอบคุณครับน้องวันนี้ครับ บ้านอยู่ไหนนี่
บ้านชุมพรค่ะชุมพรค่ะ
อ๋ออยู่ชุมพรเนี่ยอยู่อำเภอไหน
อำเภอหลังสวน
อ๋อหลังสวนเนาะ เป็นมา มามาแต่
มาจากนคร
หมอจากนครไม่ไม่ได้อยู่นี่นะ อ๋อครับ ลูกสาวอยู่นี่ อ๋อ น้องอยู่อยู่นครอย่างนั้นเนอะ มาอยู่กรุงเทพเนอะอ๋อ
ไม่นี่ไม่ถึงปีถึงแกทำครั้งนี้
สมาคมชาวปักษ์ใต้นะ ท่านพลเอกสุรเชษฐ์ท่านจัดงานนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องร้านค้าทั่วประเทศในภาคใต้โดยเฉพาะแล้วก็บางจังหวัดที่มาร่วมออกร้าน ก็ขายดิบขายดี ครับแล้วก็สำคัญก็คือว่า <coughs> มันก็มีโอกาสทำให้พี่น้องภาคใต้เนี่ยได้มีโอกาสได้มาพบปะกัน
ท่านเห็นบรรยากาศปีนี้เป็นยังไงบ้างคะการจัดงานข่องท่านนายกสมาคม
เอ อ หนู ปกติผมอยู่ทางใต้
ค่ะ
เวลาช่วงเดือนสิบแต่ปีนี้ ก็ถือว่าโชคดีได้มีโอกาสมาร่วมงานบรรยากาศของก็ขายดีชาวบ้านที่พบปะก็ชาวใต้ออกมาเยอะครับ
ค่ะอยากให้ท่านฝากพี่น้องชาวใต้นิดนึงในงานศาสตร์เดือนสิบเนี่ยค่ะ
แล้วก็ กับ กับ ก็ผมเชื่อเป็นช่วงที่โดยทั่วไปเศรษฐกิจของระดับประเทศไม่ค่อยบวกนักนะดังนั้นการที่พี่น้องร้านค้ามาเปิดร้านแล้วก็ขายได้ดีก็ถือว่ามีส่วนช่วยในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ในระดับหนึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้พี่น้องชาวกรุงเทพรวมทั้งพี่น้องทั่วประเทศที่เจอสถานการณ์แบบนี้ครับ
ท่านอยาก
หมอการ ยอด
มาไปดีครับเนี่ย
ยอดยอด
ดีครับ
ร้านร้านชา
ว่า
ครับ ครับร้านชาชักครับ ครับนะครับจากร้านชาชักครับ เอกชัยครับศรีวิชัยครับ
อ๋อ
ฮะเชิญเลยครับมามา
อืม
โอเคครับขอบคุณมากครับครับ
อย่าจับพอดีเลยน้องพอดีฮะครับ ครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอเคแล้ว น้องพอดี ยังไม่ยังเหมือนกัน
อ๋อครับครับครับ
นี่ก็หลัง กลับมามาขาย
ครับ
โอ้รอด
เมืองตรังเมืองตรัง
ใช่ดีมากนายน้อยนี่
กี่ตัววันนี้
อันนี้สองตัว
อ๋อสองตัวไม่พอเออ
แล้วก็มีผู้อย่างสร้างเจ้าครับมีโกนุนมีโกยงแล้วก็มีนายน้อย
ร้อนหน่อยนะร้อนนิดหน่อย
อ่า
อ๋อ
อันนี้กะละแม่แม่ระเบียบ
โอ้
ลานปลา
กะละแม่
ลานปลาแอบแล้วก็ลานปลาเกียน
ปลาระเบียบแม่ระเบียบเจ้าแรกเลย
อายุยืนเว้นครับอายุยืนเว้น
ไอ้ไอ้เจ๋งกินกับใจได้เนี่ย
ครับ
ก็ถ่ายรูปนิดนึง
เอาเอาเอาเลย
เอาละค่ะขอบคุณนะคะ ได้เลย เดี๋ยวไปเอาในเพจสมาคมเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีน้องสวัสดี
สวัสดี
บ้านอยู่ไหน
อยู่คอนค่ะอยู่จะเริ่ม
อ๋อจะวางไปอยู่นี้นะ
ค่ะมาที่นี่
อยู่นี้
ค่ะ
ครับ
เอาจ้าเอาจ้า
ไม่ใต้บิ๊กโจ๊กทีเออเชิญท่านนายกครับ
ได้พี่โจ๊ก ม่อนม่อนน้องม่อนค่ะ
ครับ
ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
ได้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 
ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับครับ
มากินลูกอม
ครับครับครับเข้ามาครับ
ขอบพระคุณนะคะ
มันกวนอ่ะ
ดีน้อง
อ๋อไม่ไม่ไม่
เขาเขาแย่แหวกินข้าวไปขึ้นเวทีก่อนดีวะนะครับ
ครับสวัสดีน้องสวัสดีครับ สวัสดีน้อง มาไล่คนเนื้อมาไล่คนเนื้อ
มีกล้องไหม
โอ้โห สวัสดี บายดีนะ ครับ
ครับ
อืม
สวัสดีครับน้องสวัสดี
ค่ะขอหนูถ่าย
ครับมาน้อง
น้องนี่ครับ มาเลยมาเลยครับมาเลยครับ
โอเคน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ท่านโขครับ
ฮะ
ก็ท่านวัดโขหม้อไม่ครับ
ที่ไหนน้อง
โขครับ จะดูอาจารย์โข
อ๋อที่คอ อ๋อ เล่นมาเล่นได้วันนี้
มารับหนูได้
ว่าเออขอบใจน้อง
โอเคคุณนี้น้องนะ
ได้เลยไหม
โอเคโอเค
ได้เร็วว้า โอ้ขอบใจมากเลย
ครับน้อง ครับ
ขอบใจ
มาก
รอยจูรักค่ะ รอยจูรักมากันหลายคนค่ะ
อ๋อนั่น
ค่ะ
มา
ครับผมบอกเลย
สวัสดีน้อง
อ้วนหนูเตรียมกับข้าวกับข้าวไว้นะหนูชวนบิ๊กโจ๊กกินแล้วเนาะ
อ๋อนั่น
หนูเตรียมตังไว้แล้ว
ได้เหรอครับครับ
นี่เดี๋ยวให้ ชวนเชิญเชิญท่านเลยเชิญท่านเลย เชิญท่านเลยเชิญ
ท่านนายกนี้แชมป์ประกวด
เดี๋ยวท่านจะไปได้ เลย
ขนมถุงเมืองครับชนะเลิศชนะเลิศ
ครับ
เนี่ยแม่ระเบียบ
ครับ
ถ่ายรูปไปถ่ายรูปรูป
ก่อน มาได้
ครับ
ได้
สวัสดีน้องสวัสดี
ห้ามเร็วนะ
น้องสวัสดีนะครับ
อ่า
เดี๋ยวไปกินเลย
อันนี้ลานแม่ระเบียบครับแม่ระเบียบลูกปาติ้ง
ครับ เข้าร้านนี้ อ๋อ
ขอบคุณนะครับ
โอเค ได้ได้ได้
อาหารจัดไปเรียบร้อย
ได้เลยพี่ได้เลยเต็มที่
นี่ลานเต้าแกงครับ
อ๋อ
คนใกล้ดีมากครับใกล้ดีมาก
ลุงไม่ต้องเดี๋ยวน้องก็ถือ
โอ้โหใกล้ดี
ก็ตักแกงมาแล้วครับ
สวัสดีน้อง สวัสดีหน่อย
ตามหน่อย
ครับ
ช่วยแนะนำร้านให้ท่านหน่อย
มากี่คน
ท่านท่านท่านจะได้ไม่เหงา
สองคน
ไม่ได้แล้วร้านแม่แดงจากปากพนังกับที่มดเกลียงครับไก่ไก่กะดีไก่กะดี
ไปไปเหรออ๋อ
ไก่ไก่ไก่ยางกะดี เออ อ่ะไม่แล้วเรา
ขายดี
ไอ้นี่
สุดนะสุดยอด
เขาจำได้
นี่คิวเต็มแล้วเลย
ชนะเลิศชนะเลิศ
นี่ จะจะจำไม่ได้คิวเต็มนะครับ
มาดันมา
ครับ ครับครับครับใช่ครับใช่ครับ
ร้านชนะเลิศประกวดจำปาดานะครับหลังแรง
หมดเลยนะเนี่ย นี่เดียนเดียนท่านเลยว่าหมดเลย
สวัสดี
ดีดีดีค่ะลูก
ได้ครับได้ครับ นี่นี่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาท่านเลย
ครับ เออนี่แหละแข็ง
อ่า
อ๋อหลงใจต่อเนอะแข็ง นี่แหละ
นี่นี่นี่
ดีน้อง
ท่านครับผมขออนุญาตสักหนึ่งรูปนะครับ
สมัยก่อนไม่ทำปับกว่านี้รู้
นะ เอาให้ท่านเลย
ท่านครับขออนุญาตหนึ่งรูปนะครับ
นะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีน้อง
อ่ะมามามา
นี่ร้านแม่ต้มจิตร้านเดียวกันครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ผมไม่ชอบ
เอามา
จำได้
รูปหล่อ
น่ากินอยากพ่อมึง
โทษนะครับ
ครับผม
โอเคโชคดีนะครับได้ครับได้ครับโชคดีนะครับ
ห้ากินยาก็จำได้
กินยาใช้ครับ
เดี๋ยวนี้มดเร็วมากวันนี้
ได้เลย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 
แหม่ก็ทำมาเนี้ยกับจะไม่ได้เท่า โอ้ยแม่โอ้แม่โยโอ้ยโอ้ยโอ้ สวัสดีครับ
อันนี้ชนะเลิศประกวดอาหารตายตลอดเลยหกครั้งได้ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้า
น้องก็ไม่เจอเพียงแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบหกไปรับผีบ้านลุงชวน
โอ้
นาว่านาว่าสมัยสองพันห้าร้อยสิบหกน้องยังเด็ก อันนี้ลูกสาว มียังยกในดวงใจ ยกในดวงใจ ผีเอาอะไรมั่งอ่ะนายก
ร้านร้านอยู่ไหนเวลานี้
ร้านอยู่ประจานนิเวศนึงค่ะ
อ๋อเต็มเทปนี่นะประชานิเวศนึง
ค่ะ
เออ
ได้ครับ
ร้าน
นี่เจอตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบ
ร้านประชา ร้านประชานิเวศหนึ่งนะอยู่แถวนั้น
นายก
เดี๋ยวคอยคอยไปเยี่ยมอีกที
เจอเจอบ้านลุงชวน
ครับ
ช่วงน่ะว่า
ครับผม
นายก
เอาเลย
นี่มุกดาวันมาอยู่ภูมิใจไทย
อ๋อเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับดี
น้อง
น้องสวัสดีครับ
น้องที่บ้าน
ด้วยพระราชทาน
แข็งแข็งแข็งเนอะน่าชื่นชม
วันนี้กับแฟนครับ
พี่น้อง มาได้คนเนอะ
ตอนนี้มันยุ่งเจอแล้ว
ตอนนี้อยู่นี่แล้ว
มามา โอเคครับเลยครับ
โชคดีน้องครับผมครับผม
คุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้สละเวลาให้เวลากับสมาคมชาวปักษ์ใต้เป็นอย่างมาก ผมเองทราบดีว่าภารกิจท่านมากมายมหาศาลแต่สิ่งสำคัญคือท่านไม่เคยทิ้งคนใต้เราเอาไว้ข้างหลัง ตบมือด้วยนะครับ ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นความภาคภูมิใจของผมเองนะครับของชาวใต้เราเองของคนใต้ทุกคนรวมถึงคนใต้ที่อยู่ทางวิดีโอผ่านจอภาพ นะครับแล้วก็รวมถึงพี่ๆน้องๆชาวใต้ที่อยู่ณที่นี้นะครับและรวมถึงพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ด้านซ้ายมือของผมเองนะครับวันนี้ เราชาวใต้เรามีความภาคภูมิใจในความเป็นคนใต้และเรามีความภาคภูมิใจที่เรามีอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรนะที่มีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วไม่เคยลืมคนใต้ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดๆก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นผมให้คำมั่นสัญญาว่าเราพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะจะให้การสนับสนุน ท่านชวนหลีกภัยอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับ ครับเดี๋ยวสุดท้ายขออนุญาตกราบเรียนมอบของกราบขอบคุณท่านเล็กๆน้อยๆนะครับ